กระทรวงแรงงานชวนผู้ใช้แรงงานและประชาชนทั่วไป
เที่ยวงานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ภายใต้แนวคิดรื่นรมสุขฤดีณที่แห่งการให้
พบกับกิจกรรมย้อนวันวานหลากหลายรูปแบบมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นถนนย้อนวันวานกับการแสดงที่หาชมได้ยาก
สอยดาว
ไข่
หรือสลากกาชาดเพื่อการกุศล
ช็อปสินค้าราคาถูก อิ่มอร่อยกับร้านอาหารชื่อดังมากมาย และที่สำคัญมาร่วมลุ้นรางวัลกับกิจกรรมบิงโกรับโชค
แจกหนัก
จัดเต็ม
ได้บุญลุ้นโชคไปพร้อมกันที่บูธกระทรวงแรงงาน
และได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบรางวัลในบูธกระทรวงแรงงาน วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
แปดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่สวนลุมพินี อย่าลืมนุ่งโจงห่มไทย เที่ยวงานวันกาชาด
แล้วพบกันนะคะ